ยืนขับรถมาพอดีอ่ะ
โอ้
แล้วก็มีคนเดินข้างทางน่ะวิ่งมาใส่เลยก็คุบเขาเลยน่ะ
กินหมดนะคะวันนี้เรามา ว้าว นี่ค่ะ โอ้โหตกใจนะคะ กลับบ้านหนึ่งถุงแยกน้ำนะคะใส่เนี่ยหนูตกใจเลยโอ้โห
พอดีล่ะค่ะ ขาย40
ชามเท่านี้40 บาทเหรอคะโอ้โห
40
ใจแบบพิเศษนะคะ40 บาท คุณยายขาย กับคุณยายเอนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบรสชาติบ้านๆนะคะแต่อร่อยมากๆเลยค่ะคุณยายบอกว่าเด็ก20 บาทก็ขายนะจ๊ะกลัวเด็กไม่ได้กินนะจ๊ะ20เริ่มต้นที่20 บาทแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเริ่มต้นที่30 35เมื่อกี้หนูเอา40พิเศษนะคะโอ้โหให้เยอะมากตกใจเลยนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ หมู่บ้านโคกหัวช้างนะคะกับคุณยายอะไรคะเนี่ย
ยายเอ๋ค่ะ
ยายเอนะคะวันนี้เราสั่งพิเศษไปนะคะเส้นเล็กนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยน้ำซุปนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะโอ้โห นี่เราสั่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นรีบมานะคะใกล้จะหมดแล้วโอ้โห หอมมากๆเลยน้ำซุป นี่คุณยายขายตั้งแต่กี่โมงไปได้สองของก็เริ่มหมดแล้วตอนนี้ของก็เริ่มหมดแล้วนะคะ นี่คุณยายก็ทำปรุงโชว์สดๆเลยนะนี่ หอมมากเลยนะคะ
เส้นเล็กน้ำตกใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะเส้นเล็กน้ำตก นี่โอ้โห นี่คุณยายทำแบบโบราณนะคะ ว้าวใครที่อยู่โคกหัวช้างหนูเพิ่งมาโคกหัวช้างครั้งแรกเขาแนะนำนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย ต้องจัดละ นี่คุณยาย ย่างหั่นโชว์ไปอีกหนึ่งจุดนะคะ นี่เป็นเนื้อนะคะ โหคุณยายให้เยอะมากๆเลยอ่ะ เราสั่งพิเศษไปนะจ๊ะ มันจะหอมแบบก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะก๋วยเตี๋ยวแบบ หนูชอบมากเลยหนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะ นี่โอ้โหคุณยายให้เยอะมากๆเลยอ่ะ นี่ใส่โหระพาด้วยโอ้โหก๋วยเตี๋ยว
อันนี้น้ำตก
ใส่ใบโหระพา มันต้องแบบนี้นะคะ ได้ฟิล
ยืนขับรถมาพอดีอ่ะ
โอ้
แล้วก็มีคนเดินข้างทางน่ะวิ่งมาใส่เลยก็คุบเขาเลยน่ะ
ระวัง
ใส่เนี่ยหนูตกใจเลยโอ้โห
พอดีล่ะค่ะ ขาย40
ชามเท่านี้40 บาทเหรอคะโอ้โห
40
ใจแบบพิเศษนะคะ40 บาท คุณยายขาย โอ้โหจะหมดเร็วจริงๆนะจ๊ะ
หมดแล้ว
เอากลับบ้านนะไม่รู้ใครหนูซื้อไอติมไปให้ลูกแล้วทีนี้หนูเห็นเขาหนูก็เลยแจกเลยคุณตากินข้าวยังหนูถามคุณตาบอกว่ายังหนูก็เลยให้เลย หนูว่าเจ้านี้อร่อยนะ พอกลับไปถึงบ้านยาถามเอ้าไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เหรอ อ้าวยาไม่ได้สั่ง <laughs> รู้สึกผิดก็เลยมา เอาไปให้ย่าดีกว่า นี่ โอ้ my god นะคะ
หนูอ่ะอ๋อ ลูกชิ้นหมด
โอ้โหลูกชิ้นหมดนะคะวันนี้เรามา
เหลือแต่หมู
แค่นี้ก็คุ้มมากๆว้าว นี่ค่ะ โอ้โห ตกใจนะคะ กลับบ้านหนึ่งถุงแยกน้ำนะคะ